เด็กเล่นหัวนะคะท่านผู้ชมวีผมให้เฉยเด็กเล่นหัวไอ้เราก็เพลินเลยวีผมให้ผมจะได้ไม่ตีเอือมีคนเล่นหัวให้ไม่ใช่ว่าลำคาญนะชอบสบายหัวเหรอเออมันจะหลับอ่ะดี วีแถมที่ร้านซื้อตุ้มหูเหรออ,อ,อุ้ยดูดิอดูนะคะโชว์ตุ้มหูค่ะ <c oughs> ไม่ค่อยเลยเดี๋ยวถ้าวันไหนพูดยากเดี๋ยวจะลากแขนเข้าร้านทอเอาไปขายใหม่ <c oughs> เอาไปขายเอาเงินคืน <c oughs> มีงอกไหมมีงอกไหมไม่เห็น <c oughs> จุดอะไรขาวๆอะ่ะแต่ก็ไม่ค่อยมาก